สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับน้าตุ่นก็ได้มีโอกาสที่มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีครับที่วัดคูบอนแขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพนะครับซึ่งงานนี้นะครับคุณภักดีครุฑทองและก็ดร.กำจรตันติกาญจนเทพ ซึ่งเป็นประธานในการทอดกฐินครั้งนี้เลยทีเดียวครับน้าตุ่นก็เลยขอนำเรื่องราวของงานวันนี้มานำเสนอให้กับทุกท่านเพราะว่าการที่ได้เข้าสู่บุญกุศลนั้นจะทำให้จิตใจของผู้ที่ทำบุญกุศลและก็ทำธุรกิจนั้นเป็นเพื่อประชาชนทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์ด้วยความจริงใจของทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นการทำบุญการกุศลนั้นเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับในด้านจิตใจของคนทำธุรกิจเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศครับของการทอดกฐินในงานวันนี้ครับ สวัสดีครับดร.ครับสวัสดีครับพี่วินครับ
โหหิวโหหิวโหหิวหา แห่กฐินมาดังแต่ไกลไกล กฐินสามัคคีแห่มาวัดนี้ร่วมแรงร่วมใจ ขอเชิญมารำด้านหน้า ขอเชิญมารำด้านหน้ามาร่วมศรัทธาโห่ร้องก้องไป
ในงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอาเริ่มแรกบอกก่อนนะเกิดมาผมไม่เคยไปทอดกฐิน ไม่เคยไปทอดผ้าป่า
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผม
ครับ
มีความรู้สึกอิ่มเอิบ
ครับ
แล้วรู้สึกว่ากฐินสามัคคีก็ดูทุกคนสามัคคีกันดี โดยเฉพาะผมกับทางคุณภักดีคุณวัสันนี่ก็ต้องสามัคคีต่อไปเนี่ย
ครับ
แล้วขอให้คุณตูนก็มาช่วยเผยแพร่
โอ้ครับ
FM ไปไกลๆ
ครับ ยินดีที่สุด
ให้กระจายไปทั่วนั่นแหละหวังพึ่ง
ขอบพระคุณครับ
เพราะ อาชีพคุณเนี่ยนักโปรโมชั่นอาชีพผมเป็นอยู่โรงงานอย่างเดียว
ยินดีเลยทุกอย่างนะครับท่านดร.ครับบอกมาเลยครับ
ได้ครับ ได้
ครับขอบพระคุณขอให้บุญกุศลสวรรค์คุ้มครองดร.
เช่นกันเช่นกัน
อายุยืนยาวตลอด
ทุกวัดจัดไป หนึ่งปีทอดได้ครั้งเดียวอย่ามัวแต่เหนียวทำบุญกันไว้
อัมมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
จี
จีวร
วรพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
จีวร
จีวร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐินนะ
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
กฐิน สามัคคีกฐินเอกเรานี้ต้องนำหน้าใคร แห่รอบโบสถ์พร้อมกันสามรอบเท่านั้น มารำกันไว้ รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุข รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุขกับแต่วงย้อนยุควงโขนไปพร้อมกัน หิวโหหิวโหหิวหา แห่กฐินมาดังแต่ไกลไกล กฐินสามัคคีแห่มาวัดนี้ร่วมแรงร่วมใจ ขอเชิญมารำด้านหน้า ขอเชิญมารำด้านหน้ามาร่วมศรัทธาโห่ร้องก้องไป ขอเชิญมารำด้านหน้ามาร่วมศรัทธาละโห่ร้องก้องไป
สวครับยกพุ่มมาถวายได้เลยนะครับ
เลยครับ สาธุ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 
มาครับมาที่มา
สาธุนี่ในเครือบริษัทของแอดวานฟู้ดนะ บริวารจากผู้รับเลย สาธุสาธุสวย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 ต่อสาธุ พุ่มดอกไม้
ครับต่อไปก็
พุ่มดอกไม้จากนี้แล้ว สาธุสาธุ
เรียนเชิญนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เป็น เจ้าภาพผู้
สาธุนี่ในเครือ สาธุโมทนาสาธุ สาธุสาธุ สาธุ
เลยนะครับที่เป็น เจ้าภาพผู้กฐินแล้วก็
ศรัทธามา ได้บุญทันใช้ ผลบุญไม่มีวันหมด ผลบุญไม่มีวันหมด ถ้ากลัวจะอดเล่งทำบุญกันไว้ กฐิน สามัคคีกฐินเอกเรานี้ต้องนำหน้าใคร
ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้วันนี้ความรู้สึกวันนี้นะครับก็ เรียกว่าตื้นตันภาคภูมิใจนะฮะเนี่ยญาติโยม ถวายหลวงพ่อนี่ผมว่า30 นาทีแล้วยังไม่จบยังไม่หมดเลย นะฮะเห็นแต่กองกฐินเป็นต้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 นเป็นถังๆ
ครับ
ครับ
ได้รับความศรัทธาจากประชาชนมากเลยนะครับ
มากเลยครับผมเยอะมากเป็นวัดใหญ่ประจำคูบอนอยู่แล้ว
จะมาทอดกฐินทุกปีไหมครับ
ก็จริงๆจริงๆก็ ร่วมทำกับวัดคูบอนเนี่ยทุกปีแหละฮะแต่ว่ามาเนี่ย จริงๆก็ต้องบอกว่าก็ต้องแบ่งปัน ต้องไปที่นั่นที่นี่ที่โน่นบ้าง นะฮะจังหวะตรงกันมันเยอะเพราะว่ากฐินปีหนึ่งก็ได้แค่30 วัน นะฮะก็ต้องแบ่งปันกันไปแต่ว่า ร่วมพลังศรัทธาเนี่ยร่วมทุกปีผลิตภัณฑ์ไส้กรอกเราก็ ถ้าถามว่า สิ่งที่ทำอยู่เราได้คุณภาพเราได้ความอร่อยเราได้ความสดใหม่ของจริงอร่อยจริงต้องไก่อร่อย ครับ AFM มันเป็นอาชีพเราและเราสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาได้แพร่หลายสร้างความสุขความอิ่มท้องให้กับ ชาวประชาก็ภูมิใจครับภูมิใจมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตุ๊กครับ ในงานทอดกฐินนี้เราได้มีโอกาสพบกับคุณหมอประวิทย์ครับซึ่งท่านเป็นผู้ตรวจโรงงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คุณภาพต่างๆเกี่ยวกับอาหารสัตว์เพื่อการส่งออกด้วยนะครับก็เลยจะขอถามหน่อยว่าในฐานะที่ท่านได้เป็นผู้ที่ตรวจโรงงานของ AFM
สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้ จนสามารถได้รับการรับรองเป็นโรงงานเพื่อการส่งออก
และก็คุณหมอผู้ประเมินได้ยืนยันว่าเรามีคุณสมบัติครบถ้วน ในมาตรฐานการส่งออกทุกประการขอบพระคุณคุณหมอประวิทย์มากครับขอบพระคุณครับ
โหหิวโหหิวโหหิวหา แห่กฐินมาดังแต่ไกลไกล กฐินสามัคคีแห่มาวัดนี้ร่วมแรงร่วมใจ ขอเชิญมารำด้านหน้า ขอเชิญมารำด้านหน้ามาร่วมศรัทธาโห่ร้องก้องไป กฐินสามัคคีทอดประจำปีทุกวัดจัดไป หนึ่งปีทอดได้ครั้งเดียวอย่ามัวแต่เหนียวทำบุญกันไว้ ออกพรรษาแล้วมาเจอกัน ออกพรรษาแล้วมาเจอกันทอดกฐินร่วมกัน ได้บุญสุขใจ กฐินนั้นมีหลายกองแล้วแต่พี่น้องจะจองกันไว้ จองได้แล้วแต่ศรัทธาต่างจัดหามา ได้บุญทันใช้ ผลบุญไม่มีวันหมด ผลบุญไม่มีวันหมด ถ้ากลัวจะอดเล่งทำบุญกันไว้ กฐินสามัคคีกฐินเอกเรานี้ต้องนำหน้าใคร แห่รอบโบสถ์พร้อมกันสามรอบเท่านั้น มารำกันไว้ รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุข รำแล้วได้ทั้งบุญทั้งสุขกับแตรวงย้อนยุควงเซอร์ไพรส์พร้อมกัน
ในที่สุดนะครับการทอดกฐินสามัคคีวัดคูบอนก็ผ่านไปอย่างเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับ ผู้คนมากมายมีทั้งโรงทาน มีทั้งพระจำนวนมาก หลายรูปแล้วก็มีผู้ที่มาร่วมบุญกุศลโอ้โหอย่างที่เราแทบจะไม่เคยเห็นที่ไหนขนาดนี้มาก่อนครับถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแท้จริงและยังไม่มีการเสื่อมคลายไปจากประเทศไทยนะครับถ้าท่านได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับวัดใดก็ตามในพื้นที่ของท่านก็ขอให้ท่านภูมิใจนะครับว่าท่านได้รับอิ่มบุญกลับบ้านอย่างแน่นอนเหมือนกับเจ้าภาพในการทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้ทั้งสองท่านของผมคือดร.กำจรและคุณภักดีนะครับก็มีความสุขมากๆแล้วครับและกิจการธุรกิจของท่านก็จะผ่านไปด้วยดีและก็จะยิ่งขอบก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆผมณตุลนะครับซึ่งเป็นผู้ที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องไส้กรอก AFM และไส้กรอกหมูพีพอกของทั้งสองท่านนั้นก็พลอยยินดีไปด้วยครับเอาละครับวันนี้ขอลาแฟนๆไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขและอิ่มบุญมากๆนะครับสาธุสาธุสาธุ